คิมจะมาแนะนำยางสำหรับรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของแบรนด์ Continental ครับกับรุ่น Ultra Contact UX7 ครับรุ่นนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นตัวพรีเมียมแต่ราคาเนี่ยย่อมเยาลงมากว่าพรีเมียมเนี่ยอยู่ถึง 15-20% ครับ
Wow.
ทำให้มันเป็นยางที่น่าใช้มากๆนะครับแล้วผมก็คือไปทดสอบมาแล้วด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากมาบอกต่อนะครับก็คือมันมี 3 หัวข้อหลักๆนะครับข้อแรกเนี่ยผมอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ครับ extra confidence ครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับโดยปกติรถ SUV ที่มีขนาดใหญ่พวกนี้มันจะมีน้ำหนักเยอะถ้าคุณใช้ยางที่แบบบรรทุกเยอะๆมันก็จะแข็งไปเลย
Oh my god.
ถ้าคุณใช้ยางประเภทแบบนุ่มนวลไปเลยมันก็จะนุ่มโยนตัวไปเลยแต่ว่า Continental UX7 ตัวนี้เขาทำออกมาให้มันสมดุลกับน้ำหนักรถเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับทำให้เวลาคุณใช้งานเนี่ยมันมีการทรงตัวที่รู้สึกแบบดีอ่ะไม่ได้ฟีลลิ่งแบบโยนโยกเยกคนข้างหลังเวียนหัวอะไรเงี้ยไม่เลยการทรงตัวมันจะทำให้คุณขับขี่ได้ดีขึ้นข้อที่2นะครับก็คือ Extra Safety นะครับในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยผมยังยืนยันนะในเรื่องของการใช้งานของรถ SUV เนี่ยจุดแบบที่มันเป็นปัญหาจริงๆนะคือเรื่องเวลาเข้าโค้งเวลาเข้าโค้งเนี่ยถ้าสมมติรถมันทรงสูงใช่ไหมการโยนตัวมันจะเยอะแล้วมันแรงจุดเหวี่ยงมันจะเยอะมันทำให้การทรงตัวมันจะทำแบบได้แย่มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของยางเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องมากๆเลยนะครับยาง Continental UX7 ตัวนี้บริเวณไหล่ยางครับเขาออกแบบไหล่ยางให้มันแบบแข็งแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นทำให้ความรู้สึกเวลาเข้าโค้งเนี่ยการโยนตัวเนี่ยมันลดลงบวกกับข้อแรกที่ผมบอกว่าการสมดุลเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับสองส่วนเนี้มันทำให้การขับขี่รถ SUV ทั้งทางตรงมีความสมดุลแล้วก็ทางเข้าโค้งเนี่ยการโยนตัวก็จะต่ำลงด้วยครับพูดถึงเรื่องความคงทนมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดและอีกข้อหนึ่งที่ผมว่าคุณต้องใส่ใจเพราะว่าเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินในกระเป๋าไง ถ้าสมมติว่ายิ่งใช้ยิ่งทนเนี่ยมันก็ถือว่ายิ่งคุ้มนานฮะ UX7 เนี่ยออกแบบเนื้อยางออกแบบลายดอกยางเนี่ยทำให้มันมีความคงทนเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ3ข้อนี้นะครับทำให้ยาง Continental Ultra Contact UX7 รุ่นนี้เนี่ย น่าใช้มากๆนะครับสำหรับยาง SUV นะครับ
Wow.
แล้วก็นี่ของแถม ตอนนี้นะครับนี่ของแถมเท่ๆของยาง Continental UX7 นะครับ มีรถเข็นเหลือสวยอย่างนี้ไว้ขนของใส่เด็กเล่นใส่ทุกๆอย่างได้หมดเลยนะครับดีคงทนดีนะครับก็คุ้มนะครับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ให้ยางเป็นเรื่องง่ายครับที่ Tiresbid สามารถสั่งซื้อยาง Continental UX7 ได้แล้วนะครับ ทักที่บ้านเขียวได้เลยเราพร้อมให้บริการครับ